มาแล้วครับ วันนี้สัญญาณเน็ตไม่ดีเท่าไหร่ มีสะดุดสะดุดเหมือนกันนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาดูย้อนหลังด้วย เพราะว่าตอนนี้ stream เข้ามาก็ทดสอบลองเล่นดูเลยนะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็รู้สึกว่าวันนี้ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่ ผม up speed ให้แรงขึ้นอีกนะครับ ในการ stream นี่ผมเองก็ใช้เน็ตอินเทอร์เน็ตมือถือนะครับ ก็จะเป็น Unlimited เดิมผมจะใช้แค่ สิบ เมกนะครับ วิ่ง Unlimited ไปเลย แต่ตอนนี้ผมขยับเป็น สิบห้า แล้ว สงสัยต้องอัพเป็น ยี่สิบ อีกแล้วมั้งเนี่ย สัญญาณอินเทอร์เน็ตอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ จะขึ้นแจ้งเตือนว่าไม่ค่อยเสถียร อ่า สวัสดีครับ นี่มาแล้วมาแล้ว วันนี้เข้ามาเล่นด้วยกันได้เลย เดี๋ยวพี่เล่นสักก่อนหนึ่งตานะครับ อ่า เพื่อนไปนู่นละเดี๋ยวเพิ่มเสียงนิดนึง แต่ว่าไม่เอาดังมาก อืม เจ้าสกายลอด อยากได้ครับ เนี่ยเดือนเนี้ยจะฤดูกาลนี้น่าจะได้แล้วล่ะ ตอนนี้มีชิ้นส่วนมา สี่พันห้าร้อย ละ โอ้แหม ตายแล้วเถอะ มาอย่างนี้ต้องลุมต้องลุมตอนนี้โดนยึดไปสามเสาเรียบร้อย แม้แต่เสาบ้านก็โดนด้วยเหรอ โลกิ มีคนเล่นโลกิด้วย โอ้โห โดนยิงเฉี่ยว ระวังจะโดนส่องไกล อีกนิดเดียวจะแตกอยู่แล้ว ก็แตกๆไปซะ เออ เดี๋ยวมาโอเคได้เลย เดี๋ยวพี่เล่นไปก่อน เดี๋ยวเล่นรอครับ โลกิมาวิ่งขโมยเสาอยู่ เห็นแล้วแวบๆแป๊บตอนนี้ลูชาดอมาแล้ว อืม ไม่รอดแล้ว อีกนิดเดียว แตกๆไปซะ เราเนี่ย โดนยึดไปสี่เสา เสาบ้านโดนให้ยึดได้ยังไง อ๋อ นี่ มีโลกิมาวิ่งขโมยเสา สวัสดีนะครับ อ่า ไม่มีตาทิพย์ด้วย โลกิมาวิ่งขโมยเสาอยู่หนึ่งจัดการตัวไกลก่อน แตกก็เถอะไม่แตก เอาละ เจอยานแม่หลายลำ แตกไปเรียบร้อย แตกก็เถอะโอ้โหโลกีนี่กระโดดจังเลยนะ มาอีกแล้ว ล็อกขาไว้ เหลือสามแล้วครับฝั่งนู้นเหลือสองแล้ว โลกิ ล็อกขาไว้ เอาละเสร็จแล้วเหลืออยู่หนึ่งเหลืออยู่หนึ่ง ไม่รอดแล้ว ล็อกขาไว้ เหลืออยู่สอง ปืนลำโพงอันเล็ก อะไรนะอ่านไม่ทัน อ่ารับรับเข้าแคนมาแล้วนะปืนลำโพงอันเล็ก อันกลางอันใหญ่อันไหนดีกว่ากัน อ๋ออันใหญ่ก็ดีที่สุดเพราะว่า ถ้าในเวลเดียวกันปืนขนาดใหญ่จะแรงกว่า ขนาดกลางก็ความแรงก็รองลงมาขนาดเล็กก็ความแรงก็รองลงมา ขนาดใหญ่จะแรงที่สุดก็คือดีที่สุด และระยะยิงเท่ากัน ถ้าในเวลเดียวกันนะครับ สมมุติว่าสามขนาดเนี้ยเราอัพมาที่เวลสิบแบบเนี้ย เวลเจ็ดเวลสิบถ้าเวลเท่ากันขนาดใหญ่จะแรงกว่า ปืนลำโพงก็ถือว่าเป็นปืนที่แรง แต่ว่าระยะยิงเขาจะใกล้ระยะสองร้อยเมตร ก็จะเป็นหุ่นที่ต่อสู้ระยะประชิดอ้าวสวัสดีครับ อันนี้ใครใช่สมชัยเหรอใช่เปล่า สวัสดีนะครับ วันนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับรู้สึกว่า ไปเลยเจ้ากะปิสกายลอต วันนี้มาสาม ไม่ต้องยิงกันเองหรอก เราต้องไปยิงฝั่งนู้น